พี่บอยครับขอสิบจังหวัดที่อยู่แล้วชีวิตไม่ตกต่ำเจริญรุ่งเรืองและดีที่สุดในประเทศไทยครับ
ได้เลยครับ และนี่คือ สิบ จังหวัดที่ถ้าคุณไปอยู่หรือคุณอยู่ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและดีที่สุดในประเทศไทยครับ อันดับ สิบ ว่าที่เมืองหลวงภาคอีสานครับ จังหวัดขอนแก่นได้คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์อันดับ เก้า จังหวัดสงขลาได้คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์อันดับ แปด จังหวัดปทุมธานีปริมณฑลของเรานั่นเองนะครับได้คะแนนอยู่ที่ สามสิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ครับอันดับ เจ็ด ว่าที่เมืองหลวงภาคอีสานเหมือนกันนะครับโคราชครับได้คะแนนอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์อันดับ หก ปริมณฑลอีกจังหวัดหนึ่งนะครับนั่นคือนนทบุรีครับได้คะแนนอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์อันดับ ห้า จังหวัดระยองได้คะแนนอยู่ที่ สามสิบแปดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์อันดับ สี่ เมืองหลวงภาคเหนือครับเชียงใหม่ครับได้คะแนนอยู่ที่ สามสิบแปดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์อันดับ สาม ปริมณฑลอีกจังหวัดหนึ่งแล้วนะครับนั่นคือสมุทรปราการครับได้คะแนนอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับอันดับ สอง เมืองหลวงภาคตะวันออกครับนั่นคือจังหวัดชลบุรีครับได้คะแนนอยู่ที่ หกสิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์และอันดับหนึ่งจังหวัดที่คุณไปอยู่และใช้ชีวิตและคุณภาพชีวิตดีที่สุดในประเทศไทยครับนั่นคือกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเองได้คะแนนอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งคะแนนทั้งหมดนะครับคือคะแนนเต็มร้อยดัชนีที่ใช้ในการชี้วัดนะครับมาจาก สาม เกณฑ์นี้ด้วยกันครับ หนึ่ง สอง การเข้าถึงบริการสาธารณะที่ดี สาม สิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อต่อการใช้ชีวิตครับซึ่งตรงนี้นะครับองค์กรสสชนะครับและสำนักงานสถิติแห่งชาติร่วมกันจัดทำข้อมูลและสำรวจขึ้นมาครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่า สิบ จังหวัดเหล่านี้ไปอยู่แล้วชีวิตดีกว่าอีก หกสิบเจ็ด จังหวัดครับมาร่วมแสดงความคิดเห็นและพูดคุยกันได้นะครับ